สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้เรื่อง Variety of food นะครับ ครูก็ให้ใบงานนะครับ ให้นักเรียนทำ ทีนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยนะครับ ข้อที่ 1 egg egg ไข่ 2 rice rice ข้าว 3 jelly jelly วุ้น 4 soup soup ซุป 5 ice cream ice cream ไอศกรีม 6 bread bread ขนมปัง 7 noodles noodles ก๋วยเตี๋ยว 8 salad salad สลัด 9 curry curry แกง อย่าลืมฝึกอ่านและทบทวนนะครับ ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ